ดาวพุธสถิตอยู่ที่ราศีมีน มีมาตรฐานเป็นประ แปลว่าอ่อนแรง ส่งผลให้สามลัคนาราศีมีโชคดี แต่มาพร้อมกับเคราะห์กรรม จากนี้ถึงวันที่ หก พฤษภาคม ลัคนาราศีกันย์ ดาวพุธเป็นดาวประจำตัว และดาวการงาน สถิตเล็งลัคนา ซึ่งเป็นภพเรือนความรัก ทำให้มีโชคด้านความรัก คนโสดอาจพบรักกับคนไกล คนมีคู่ที่เคยมีปัญหากันจะคุยเคลียร์กันเข้าใจขึ้น แต่มีเคราะห์กรรม เพราะดาวความรักอยู่ในภพมรณะ ดาวราหูก็อยู่ในภพความรักอีก จึงมีระยะทางมาขวางกัน เข้าใจกัน รักกัน แต่ไม่ค่อยได้เจอกัน ลัคนาราศีพิจิก ดาวพุธเป็นดาวโชคลาภและดาวมรณะ สถิตอยู่ในภพแห่งบุตรบริวาร มีโชคลาภจากลูกหลาน ลูกน้อง หรือสัตว์เลี้ยง แต่มีเกณฑ์บริวารเจ็บป่วย โชคลาภที่ได้มา จำต้องเจียดไปเป็นค่าหมอค่ายา ควรแก้เคล็ดด้วยการรีบแบ่งโชคลาภที่ได้มาส่วนหนึ่งไปทำบุญทันที แล้วควรพาบุตรหลานบริวารไปทำบุญสังฆทานยา และลัคนาราศีกุม ดาวพุธเป็นดาวแห่งการริเริ่มใหม่และดาวมรณะ สถิตอยู่ในภพการเงิน มีโชคด้านการเงิน อาจได้งานใหม่หรือมีงานเสริมที่ทำให้ได้เงินเพิ่ม แต่ดาวมรณะอยู่ในภพการเงิน ดาวราหูก็ค้นทรัพย์อีก จึงเก็บเงินไม่อยู่ เงินที่ได้มามีเหตุให้ต้องใช้จ่ายจุกจิกจุกจิกหมดไป ควรแก้เคล็ดด้วยการเก็บเงินเป็นสินทรัพย์ จะดีกว่าเก็บเป็นเงินสดค่ะ ถ้าชอบคำทำนาย พิมพ์ที่คอมเมนต์ว่าขอรับแต่โชคดีค่ะ